สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าตัวน่าจะสองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี่แหละนะ นี่ปั๊มบนเป็นของ อาร์ ซี บี แบบนี้นะครับ เราให้บีบให้ดูก่อน นี่เลย ตัวนี้จะตึงๆเลยแบบนี้นะครับ อืม แบบนี้เลยนี่จมแล้วเนี่ย เห็นไหมการเบรกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านหลังเนี่ยจะฝืดหรือเปล่านะครับ ให้ดูสักช่วงหนึ่งนะ นี่ นี่นะ นะ ลักษณะการฝืดการลื่นของมันเนี่ย ของรถออโต้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าลื่นแล้วนะ เพราะว่ามันมีเกียร์ชุดเฟืองท้ายหลังนี่อยู่ด้านในนะครับ มันไม่สามารถที่จะลื่นได้มากกว่านี้หรอกนะครับสำหรับรถ Honda มันน่าจะได้มาเท่านี้นะ นี่ถ้าอยากให้มันลื่นต้องเอาชุดเกียร์ออกนะครับ ลื่นแน่นอน แล้วก็ชุดคลัตช์ออกอะลื่นแน่นอน นี่นะ ตรงแน่นอนนะครับ ตรงแน่นอน เห็นไหมนะงานเชื่อมก็จะประมาณนี้ แล้วก็ลองบูทลองบูทให้มันห่างจากยางเนี่ย หน่อยหนึ่งสายใช้ของโมลินนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจเป็นสายของ Yamaha เอ็น Max ก็มีนะ สายเดิมดำก็มี แล้วก็สายแต่งก็มี ส่วนใหญ่ผมก็เลือกแต่สายแต่งมาใส่ให้ลูกค้านะครับ นี่นะ นี่มันก็จะหน่วงหน่วงนะ มันหน่วง มันหน่วงเฟืองท้ายนะครับผม นะ แล้วก็มีลูกค้าบางคนบอกว่าผ้าเบรกหมดไว หมดไวนะ หมดไวก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าล้อพี่หมุนได้ลื่น ลื่นแบบนี้อยู่นะครับผม ลื่น ยังลื่นแบบนี้อยู่นะ แล้วก็ เนี่ยกำได้แบบนี้นะครับกำได้แบบนี้กำได้แบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวมาดู ถ้ามันหมุนได้ลื่นๆแบบนี้นะครับ เห็นนะ โอกาส โอกาสที่จะกินผ้าเบรกแทบไม่มีเลยนะคะ โอกาสกินผ้าเบรกแทบไม่มีเลย ยกเว้นแต่ว่าลูกค้าน่ะไป ไป ไปเลีย ไปไอ้นี่ไว้ ไปดึงไว้หน่อยหนึ่งนะ ไปดึงไว้หน่อยหนึ่งทำให้ผ้าเบรกมันหมดเนี่ย แค่ต่อหน่อยเดียวแค่เนี้ยมันก็ทำงานแล้วนะครับ ปั๊มเบรกมันทำงาน ผ้าเบรกเนี่ยมันจะเข้าไปติดจานแล้วนะ ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมใครทำเบรกไปนะ เนี่ยมีพี่วินเข้ามาพอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมถามว่าทำมากี่ปีแล้วพี่ แปดปี เก้าปี สิบปี ทำมานานยัง ตอบหน่อย
ก็นานแล้ว
นานแล้ว ใช้งานเป็นไงบ้างพี่
ใช้ดีอ่ะ
ใช้ดี นี่นี่อันนี้พี่เขามาทำใหม่
ครับก็เห็นเขามาทำหลายคนครับก็เลยมามาทำครับ
เนี่ยเห็นไหม
แจ่มจริงครับแจ่มจริงครับ
ขอบคุณครับอันเนี้ยพี่เขามาทำใหม่ๆแล้วก็
แจ่มจริงครับแจ่มจริง ครับ
ลองให้เห็นเลยว่ามันมันไม่ฝืดนะ
ครับ
เอาเอา <laughs> เอาเรามาหมุนได้เรามาหมุนได้ลองยำยำยำเรามาหมุนได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้พี่วิน เอาหมุนหมุนหมุนให้ดูหน่อย นะ ได้ไหมลื่นไหม
หมุนได้หมุนได้
ถือว่าลื่นนะ
อืม เดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อน
นี่นะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะใครสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับผม นี่ ตรงแน่นอนตรงแน่นอนนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณคุณพี่เจ้าของรถมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเยี่ยมครับเยี่ยมมากครับ